กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญ ชาแนลเนาะครับผม
ครับผม
เอามื้อนี้เรามาอยู่กับคอกควายพ่อไก่ครับผม
ครับ
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามาแล้วเด้อพี่น้อง FC เด้อ
มาอีกแล้วห่างหายไปหลายเมื่อ
ครับ
ไปหาคุ้ยให้หมูเจ้าเล่มเก็บเล่มเจละโตสองโตไป
ครับผม ครับ
จังได้มาเปิดให้พี่น้องในวันที่ 30 ตุลาคม
ครับผม
2568
ครับ
EP ที่95
EP ที่ 95เนาะครับ เอา
95ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ครบร้อยแล้ว
<laughs> ครับผม95แล้วเด้อพี่น้องเด้อเอาไป
เอาเมื่อนี้มีนำเสนอ3รายการ
ครับผมมื้อนี้มีอยู่3ตัว3รายการเนาะครับ
เอาแม่แรกแหกมันก่อนนี่เด้อ
นี่แหละพี่น้องครับ ตัวที่หนึ่งอยู่ทั้งหน้าพี่น้องเลย
เพิ่นนี่เพิ่นอายุเพิ่น2 ปีกว่า
ครับผม
เพิ่นแขว เพิ่นล้น
โอ้เป็นแม่สาวท้องแรกเนาะพ่อเนาะ
ท้องแรกแขวพึ่งล้นท่านได้ขึ้นด้วย
ครับผมเป็นแม่สาวท้องแรกพี่น้องครับ ฟันแท้เพิ่นหลุดแล้ว แต่ว่าบ่ทันขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวนี้เพิ่นสูง142เพิ่นท้องกับเจ้าไม่เด้อได้2 เดือน
ครับผม สูง142บวกลบ
ครับ
เป็นสาวท้องแรกพี่น้องครับ ท้องกับเจ้าไม้
เจ้าไม่ได้ 2 เดือน
ได้2 เดือนพี่น้องครับ
เพิ่นเป็นลูกสาวเบิ่มพันล้านมีใบเกิดเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ย ตัวเพิ่นนี่เป็นลูกสาวของพ่อเบิ้มพันล้านเด้อพี่น้องเด้อ
เปิดไว้49คะแนนรวมส่ง
ครับผม49,000เด้อพี่น้องเด้อ
เลยพ่อใหญ่ไก่ใจดีขนาด
อ๋อ 49,000นี่คือร่วมส่งให้เลยมันบ่พ่อ
รวมส่งสบายโกเลย
แม่นพี่น้องครับ เนี่ย
มัดจำข่อยไว้ 2,000 ข่อยไปเก็บหน้าคอกปั๊บรวด
ครับผมนี่แหละพี่น้องครับ เป็นสาวท้องแรกเนาะครับเนาะ
แม่น
แม่เพิ่นนี่เป็นสายทางไหนพ่อ
สายเพชรอุดร
ครับผมนี่พี่น้องครับ พันธุกรรมของพ่อเบิ่มพันล้านเด้อ ผู้ใดที่กำลังมองหาครับผม
สีงาม สีทอง
เนี่ย พี่น้องเบิ่งครับ
งาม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 พี่น้อง
เนี่ยหลังตรงพี่น้องครับ หลังตรงดี
ได้2 เดือนเอาไปท่อมเอาพี่น้องถ้าได้เบิดใหญ่เบิดโดแควหัวตะลนมาเบิ่ง
ลำตัวยาวพี่น้องครับ ครับผมนี่พี่น้องครับเอาเบิ่งนี่พี่น้องครับ
ขันพ้นเชียร์พ่อใหญ่ไก่ เบิ่งพุ่นน่ะ
เนี่ย พี่น้องครับเขียวเพิ่นว่องพอดีพี่น้องครับนี่
เห็นไหมนั่น
เนี่ยเป็นสาวเขียวว่องพี่น้องครับ เนี่ยอู้ยเบิ่งหน้าตาพี่น้องครับเอาพ่อเบิ่งตาแต้มนะครับบัดนี้
โอ้ ยหน้าสวยเอาเอาปาตา ตาแต้ม
ตาแต้ม
แก้มเจ้ากระจ้ำเอา
ตาแต้มแก้มจ้ำนะพี่น้องเด้ออัตลักษณ์ข้อผูกโบพี่น้องครับ
โบลักสีขาว
เนี่ย แข้งขากีบเล็บกีบเท้าดีพี่น้องครับนี่โอ้
ดีดี มาทานได้
ยพี่น้องให้เบิ่ง
กล้วยสุดนี่ข่อยพ่อใจไรเอา
เนี่ยเอาเบิ่งหน้าตาพี่น้องครับ
เห็นว่าเขาเปิด
พ่ออยู่ทั้งข้างเพิ่นเลยครับ
เอา
เนี่ยเขาตัวขั้นซ้อนเปิดกว้างนะพ่อเนาะ
ขึ้นมาปก อ้วเสียงใด
พูดนะพี่น้องครับเบิ่ง โอ้ยพี่น้องเอ้ยพูดนะ
สาวเบิ่มพันล้านพ่อเพิ่นตุยไปแล้วล่ะพี่น้องเอาพันธุกรรมดีๆเพิ่นไว้เด้อ
ครับผมเอาพ่อย่างจักหน่อยนะครับ
เอามาลามา
ย่างยาวๆเลยก็ได้ครับ
มาลามา เมื่อนี้ล
นี่แหละพี่น้องครับ
มหนาวมาแล้วเด้อพี่น้องหินบ่มีกับเหมียกบ่ค่อยได้สบายใจนะโอ้หางก็งาม
<laughs> นี่ก็คือ ลมแน่เลยพี่น้องครับผมเป็นลมหนาวเนาะลมหนาวว่อยๆพี่น้องครับ
ครับ
นี่คุณนะเบื้องช่วงท้ายพี่น้องครับ
มา ครับ
เนี่ย โอ
ท้อง2 เดือนเอาไปท้องหมอพี่น้อง
้ ครับผมนี่ก็คือผู้ใดได้ไปนี่ก็คือบำรุงเลยเนาะพ่อเนาะ
บำรุงเอาเลยบัดนี้
นี่ก็คือเฮาท้องนี่ก็คือเฮารับประกันท้องนะพี่น้องเด้อ ติดท้องแท้แน่นอนมีคลิปตรวจท้องพี่น้องครับ
เสริมหัวอาหารให้เมื่อละโปสองโปไปได้พี่น้องเด้อ
เนี่ย ครับผมเนี่ย
เพราะว่ามันเข้าหน้าแล้งเพิ่นก็อาจสิ คันมีหญ้าก็มีเฟี้ยงสมบูรณ์ก็บ่ต้องดอก
ครับผมเนี่ยเบิ่งเอาพี่น้องครับเบิ่งพุ่นน่ะ
เอาทวน
พี่น้องเอ้ยพุ่น
กล้วยแม่นี่เด้อความสูง142บวกลบเด้อเพิ่นเป็นลูกสาวเบิ่มพันล้านมีใบเกิดเด้อ
ครับผม
สถานะตอนนี้เพิ่นท้องได้2 เดือนนั่นกับเจ้าไม้เด้อ
ครับผม
หมู่เจ้าก็สิพ่อหูจักอยู่ดอกเจ้าไม้เนาะ
ครับ
เอาเปิดคะแนนไป49ร่วมส่งให้พี่น้องทั่วประเทศไทย
ครับผม ครับ 49,000 เนาะพ่อเนาะ
แม่น
เป็นราคาเปิดได้อพี่น้องเด้อ
บักกระดิ่งกระเรื่องนี่
ถ้าอยู่ทางไกลก็ร่วมส่งไปเลยเนาะพ่อ
รวมส่งเลยข่อยบักพ่อใกล้ใจดีเขาสิว่าติเนาะ
ครับถ้าอยู่ทางเราใกล้ๆกันนี่ต่อได้จักหน่อยอันบ่พ่อ
ต่อได้
<laughs> เอาพี่น้องครับ
แต่ว่าจะต่อหลายพี่น้องเดี๋ยวนี้กล้วยดิโอ้ยไปเบิ่งเอา
เอา
เอาสั่นละพี่น้อง
สั่นแล้วพี่น้องครับเอาเบิ่งกับตัวต่อไปครับผม
ครับ
เอาครับผมมาพบกับตัวที่สองนะครับ
ครับ
ครับพ่อตัวที่สองนี่สถานะเพิ่นเป็นจังไดครับผม
เอาควายแม่นี่เด้อความสูงเป็น140บวกลบ
ครับผม
แต่ว่าบาดนี้เพิ่นเป็นลูกสาวของไข่มุกขาวนี่พี่น้อง
ครับผมเป็นตัวเมียเนาะพ่อเนาะ
ตัวเมีย
ลูกสาวของพ่อไข่มุกขาวครับผม
สถานะเดี๋ยวนี้เพิ่นท้อง5 เดือนกับโกเมืองเพชรเด้อ
ครับผมเป็นแม่ท้องเป็นสาวท้องแรกกันเนาะพ่อ
สาวท้องแรกแขวน้ำนมพี่น้อง
โอ้โหเป็นแม่สาวท้องแรกเด้อพี่น้องเด้อ
ฟันน้ำนม
ฟันน้ำนมพี่น้องครับได้5 เดือน
ได้5 เดือนแล้ว
ท้อง5 เดือนกับพ่อโก้เมืองเพชรเนาะครับเนาะ
นะ
นี่แหละพี่น้องครับพันธุกรรมดีทั้งตัวเพิ่นและในท้องเด้อพี่น้องเด้อ
เผือกไฟตัวนี้
เอาพ่อขาหลังเพิ่นจักหน่อยนะครับ
เอามาทำไม
นี่แหละพี่น้องครับ
จับว่าโก้
ผู้ใดที่กำลังมองหาเนาะครับเนาะเป็นสายเผือกพี่น้องครับเบิ่ง
ปล่อยผ้าไปประกวดอยู่ทุ่งฝนทุ่งฝน
ว้าพี่น้องเอ้ยหนาบึกเลยพี่น้องครับ เนี่ย
สำคัญหางงามงามบาดนี้เป็นฟันน้ำนมนี่พี่น้อง
ครับผมเพิ่นสูงเท่าใดก็พ่อ
สูง140 บวกลบ
ครับพี่น้องครับ140บวกลบเด้อพี่น้องเด้อ
ปวด
ผู้ใดที่กำลังมองหาสายเผือกพี่น้องครับเบิ่ง
นะกล้วยผูพี่น้องเอ้ยเผือกไฟเผือกไฟ
ตัวนี่เป็นเหลี่ยมเลยพี่น้องครับนี่อบข้าวใหญ่แห้งพี่น้องครับ
แมน ท้อง 5 เดือนแล้วกับโก้เด้อ
เนี่ยพี่น้องครับเบิ่งหน้าตาพี่น้องครับ
สายพันธุ์ดีๆฮะ
พุ่นน่ะ
มันมีตาแต้มแจ่มจำนี่ล่ะตัวนี้
โอ้ เขาแก้วเนาะพ่อเนาะ
เขาแก้วเรียบแก้วเด้อพี่น้อง
เขาแก้วเรียบแก้วพี่น้องครับเบิ่งสังเกตดังพี่น้องครับดะเพิ่นนี่มีหน่อยมาก
เบิ้ งเด้อข่อยว่าขันสิว่าพ่อใหญ่ไก่ตัวแขวน้ำนมบ่
ครับผมนี่พี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งฟันมันเด้อพี่น้องเด้อ
เอ๊บเห็นแล้ว
เนี่ยฟันน้ำนมพี่น้องครับเนี่ย
<laughs> เลี้ยงกันช่วยเลย
พี่น้องครับโอ้บกพร้าวใหญ่ แข้งขากีบเล็บกีบเท้าดีเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
เนี่ยกีบเล็บกีบเท้าเพิ่นพี่น้องครับ
เอาแล้วก็แล้วท่านละว่าท่านเพิ่นว่ามันจังได้หลายลูกว่าท่านเพิ่นว่า
ครับเป็นควายคอกเดียวกันแม่นบ่พ่อ
คอกเดียวกันกับตัวลูกสาวเบิ่ม
ครับผมเป็นคอกเดียวกันกับแม่ที่หนึ่งเมื่อกี้นี่เด้อพี่น้องเด้อ
ปุ้ย
ว้าพี่น้องครับเบิ่งท้ายหางพี่น้องครับ
ข่อยอดซ่อนตาหางล่ะพี่น้องมาเบิ่งซอยข่อย
เนี่ย ควายชุดนี้คือหางดีดีเบิดทั้ง3ตัวเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
นี่พี่น้องครับผู้ใดที่กำลังมองหาเนาะสายเผือกพี่น้องครับ
โอ้ยผุดหางไหม เอาเบิ่งไทยไหมกันไหนล่ะจะตื่นจะท่วงเพิ่น
เนี่ย ขาวสะอาดเลยพี่น้องครับ
หาได้ไปอยู่กับเพิ่น ไปกิน
คนนะ
เฟี้ยงหอมๆตัวล่ะเบิ่งไทยบัดนี้พี่น้อง
<laughs> เนี่ยถ่ายมะนาวตัดพี่น้องครับเบื้องหาง
อะไรมั้ย
ท้ายหางนี่ดีแห้งพี่น้องครับเบิ้งคุณนะ
ครับ
ว้าโตหนาบึกเลยเนาะพ่อเนาะ
หางามก็เกือบสิลากดินพี่น้องเปิดไว้49คะแนนร่วมส่งคือกัน
ครับผม49,000 บาทราคาเดียวกันเนาะพ่อเนาะ
ราคาเดียวกัน
ผู้ใดยกคู่ไปนี่ถือว่าได้ดีพี่น้องครับคู่นี่
เพิ่น ข้อยก็ซื้อมาเป็นโค้มสองอ่ะล่ะก็เพิ่น
นี่ก็คือเฮาไปยกชุดเพิ่นมาคือกัน นี่แหละพี่น้องครับ
เพิ่นบ่นั่นเพิ่น อันนั้นข้อยก็เลยว่าที่แรกข้อยก็ว่าสิไปเอาตะโตนี่ละ
ครับผมเนี่ย
ตะโตเผือกนี่ละ
เอาขาหนาจังน้อยนะพ่อ
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเออกระเทินแล้วก็เลยซื้อใส่กันเลย
ตัวพี่น้องเอ้ย ได้ไปเห็นเราก็เลยเอามาทั้งสองเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่นแต่ว่ามันงาม
นี่แหละพี่น้องครับ
ซื้อสองได้สี่ไหมข้อยก็เอารถแล้ว
อนาคตนี่ดีทั้งสองแม่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นอายุกันยังหน่อยๆ
ครับผมเพราะว่าอายุเพิ่นก็ไล่เลี่ยกัน
อายุเพิ่น
เพียงแต่ว่าตัวดำนั้นฟันเพิ่นหลุดแล้วแต่ว่าตัวเผือกนี่ฟันยังบ่ทันหลุดเด้อพี่น้องเด้อ
พันน้ำนม
ยังเป็นฟันน้ำนมอยู่พี่น้องครับ
เอาแล้วก็แล้วท่านละเพิ่นว่า
เนี่ย ผู้ใดที่กำลังมองหาพี่น้องครับ
เผือกไฟพี่น้องหูไร
นี่ก็คือซื้อไปนี่ก็คือแล้วเลยเนาะพ่อเนาะ
เหลือแล้วซื้อสองได้สี่
แล้วเลยพี่น้องครับมีแต่ถ้าไปรุ่นสิเป็นตัวผู้ตัวเมียพี่น้องครับ
พูด เพียงใดมือเจ้าวะ
เนี่ย
บ้า อ่อนซ่อนตาหาง
ครับ
ต้นโตกับพี่น้องหนังหนาใสไงสิ
ครับผม
เอาไปกินเฟี้ยงไม่หอมๆพอดีเนาะล่ะ
ครับผมเอาพ่อจับลงมาจัดท่าแล้วทวนให้พี่น้องจักรอบครับผมบาดนี้
มาวันนี้ล่ะมาเอาทวนเว้ยแม่นี่เด้อความสูงเป็น140บวกลบเพิ่นเป็นลูกสาวไข่มุกขาวมีใบเด้อ
ครับผม
สถานะตอนนี้เพิ่นท้องได้แล้ว5 เดือนเด้อ
ครับผม
กับโก้เมืองเพชรเฮา
ครับ
เพิ่นเป็นคอกเดียวกันกับไอ้ตัวดำเด้อลูกเบิ่มพันล้านล่ะ
ครับผม
เปิดไว้49คะแนนคือกัน
ครับผมเป็นราคาเดียวกันเนาะพ่อเนาะ
แมน แมนแล้วก็
ผู้ใดยกชุดไปนี่ก็
ราคาพิเศษ
ต่อได้เนาะพ่อเนาะต่อได้
แมน
ถือว่าได้ดีพี่น้องครับดีก็ซื้อควายแม่สาวเด้อพี่น้องเด้อ
แมน แมน
ในราคา40,000 กว่าพี่น้องครับบ่ได้ซื้อแค่ตัวเดียวพี่น้องนี่ก็คือเพิ่นท้องแล้ว
หาของ ท้องแล้วพ่อใหญ่ไก่รับประกันไอ้ว่ามีลูกให้บ่รับ
ครับผม
ประกันแต่ว่าเป็นตัวเถิกตัวแม่
<laughs> ตัวผู้ตัวเมียนี่ให้พี่น้องไปรุ่นอีกเท่านึงเด้อ
ไปรุ่นไปรุ่นไปรุ่น
เพราะว่าเฮาก็รับประกันให้บ่ได้เนาะพ่อเนาะ
ปีหน้ามูเจ้าได้สี่ตัวแท้ละคันเอาไปสองตัว
ครับผมเนี่ยแหละพี่น้องพูดนะ เอามึงกับตัวต่อไปครับผม เอาครับผมมาพบกับตัวที่3เนาะครับ
ครับ
ครับพ่อตัวที่3นี่สถานะเป็นยังไงครับผม
เอา ตัวที่สามเด้อเพิ่นเป็นสาวน้อยฟันน้ำนมอายุปีหนึ่ง
ครับผมเป็นแม่สาวฟันน้ำนมเนาะครับ
เป็นลูกสาวของเพชรสยามเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมอายุ1 ปี
แม่ลูกสาวเพชรสยาม
ลูก ครับผม
อายุ1 ปีความสูงเป็น130บวกลบเด้อ
ครับผมสูง130บวกลบเด้อพี่น้องเนี่ย
แม่น
แม่เพิ่นนี่เป็นสายทางไหนพ่อ
สายเพชรอุดรเฮา
สูงหลายบ่ครับแม่เพิ่นนี่
สูง147
ครับผมเกิดจากแม่147เนาะครับเนาะ
สายพัฒนา
แม่เพิ่นนี่ก็เป็นสายเพชรอุดรพี่น้องครับ
อันกระสันกันบ่เป็นสายพัฒนาไอ้ธนานี่ มันหน้าตาบ่เป็นจังซี่แล้วก็แข้งขาเฮาเบิ่งง่ายๆดอกพี่น้องเนาะ
ครับผม
คันควายเราเก่าตะพอตะแม่เฮาเลี้ยงนั่นโอ้ยเบิ่งข้าวเดียว
ครับผมซุมื้อนี่ก็เป็นสายพัฒนากันเบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น ก็
นี่แหละครับผมเป็นลูกสาวของพ่อเพชรสยามเนาะครับ
เป็นสายพัฒนาแล้วหน้าตาเพิ่นสิบ่เป็นจังซี่แข้งขา
เนี่ย คุณนะ ครับผม
ต้นโตก็สิบ่เป็นจังซี่เด้อ
ครับผมเนี่ย
เปิดไว้33คะแนน
ครับผม33,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะครับ
แม่น พุ่นเห็นบ่ปุ้ยกระบาลกว้างขนาด
นี่เบื้องหน้าตาพี่น้องครับ
พุ่นเห็นบ่
ตาแต้มแก้มจ้ำ
เฮ้ย
พี่น้องครับ
โอ้ยลืมข้าวว่าแต่เป็นกล้วยเผือกบ่แม่นเด้อคัน
เนี่ย เนี่ย
ตาแต้มแก้มเจ้ากระจ้ำนั่นเห็นบ่
พูดนะตาแต้มพี่น้องครับ ตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้องครับ
อุ้ยวางขาเพิ่นมาขึ้นนั่นให้
พูดนะเบื้องหน้าตางามมากพี่น้องครับ
เอาก้มก้มก้มเนี่ยก้ม
ใบหูใหญ่ดีเนาะพ่อเนาะ
นี่ล่ะใบ
เขานี่เปิดกว้างพี่น้องครับ
ใบตองสาดป้าดปวดกวาง
เนี่ย กว้างแห้งพี่น้องครับนี่เบื้องช่วงอกเพิ่นนี่พี่น้องครับ
โอ้งาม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  งามงามแน่
เนี่ย ข้อสองอ่องผูกโบ
โบลักสีขาวเลย
เนี่ย พี่น้องครับเบื้องแข้งขากีบเล็บกีบเท้าพี่น้องครับ
ขาบักไง เบิ่ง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 ขาข่อยกับขาคุ้ยได้พี่น้องเด้อน่ะเห็นบ่
เปียพี่น้องครับเกือบมันซ้ำเกือบบุดอรรถเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เนี่ยคุณนะเอาพ่อยืนทั้งขางเพิ่นเลยครับ
เป็นตาไปไว้
เนี่ยพี่น้องครับเบิ่ง
นั่นเลยของโจรเอาตาไป
โอ้ยคุณนะป้าโธ่ แม่สาวฟันน้ำนมครับผม
เอาเบิ่งไทยเบิ่งไทยหางก็สวย
เนี่ย
ข่อยมักข่อยสุดนี่หางมันจะหางโกโก้
เป็นควายที่กระดูกโครงสร้างใหญ่เนาะพ่อเนาะ
พุด
เนี่ยพี่น้องครับเบิ่งท้ายหางพี่น้องครับ
โอ้ยมันหลาว
หางนี่หลายพี่น้องครับควายชุดนี่ คุณนะ
งามงามงามพี่น้องแข้งขาไหล
ครับผมเนี่ย
เอามาอีกละงามเยอะก็
แม่สาวสายพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้ยพุดนี่เนาะ
คุณนะเบิ่งลำตัวยาวมากพี่น้องครับ
งามงามพี่น้อง
เนี่ยโค้งสร้างใหญ่กระดูกแข้งขาใหญ่
เนี่ย นี่ละสายพัฒนา
ครับผมเนี่ย
อันเป็นข้อยเราเก่าตะพอตะแม่เฮามันก็สิบ่เป็นจังซี่พี่น้อง อันนี้หัวใจได้ปีนึงเนาะ
ครับผม
อันคนกันข้อยเราเก่าพ่อแม่เฮานี่บ่พอ120เต็มที่ก็วาง120นี่ละไป
คุณนะ ถ้าเป็นรุ่นนี้เพ้อท้องแล้วเนาะพ่อเนาะ
ท้องท้อง
<laughs> แต่เป็นควายจังผู้เฒ่าเลี้ยงคือจังตะกี้เนาะ
เอ ออัน
ซุมื้อนี้นี่ก็ชื่อว่าอายุยังน้อยๆพี่น้องครับเนี่ย
สายพัฒนาเนาะ
เบิ่งพี่น้องครับหน้าตาสวยมากพี่น้องครับควายแม่นี่
ข้อย เขา
คุณนะ
เฮาก็ขยับขึ้นหลายเพราะว่าข้อยเฮาสิเบิดไปแล้ว
ครับ คุณนะเบิ่งลำตัวพี่น้องครับยาวมากพี่น้องครับ
เอาเบิ่งเบิ่ง
เนี่ยเอาพอทวนแล้วครับบัดนี้เอา
เอาควายแม่นี่เด้อเป็นควายสาวฟันน้ำนมอายุปีหนึ่งเพิ่นเป็นลูกสาวของเพชรสยามมีใบเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เปิดไว้ไอ้ความสูงเพิ่น130บวกลบเด้อ
ครับ
เปิดไว้33คะแนนเด้อ
ครับผม33,000 บาทคุณพ่อ
แมน
ครับผมเป็นราคาเปิดเด้อพี่น้องเด้อ
คันชุด3นี่ คันซื้อชุด3ไปเนี่ยซื้อ3บัดได้หาบัดนี่
ครับ
คันยกชุดไปเลยเนี่ยก็แล้วเลย
ครับผมนี่ก็คือ
ตั้งฟาร์มน้อยๆได้เลยล่ะไป
นี่ก็คือเอาไปตั้งฟาร์มได้เลยเนาะพ่อเนาะผู้ใดได้ชุดนี้ไป
แมน มันบ่น้อยแล้ว5ตัว เออ ออกแม่แพ้ลูกไป
อ่า ครับผม
เออเอาแต่เด้อพี่น้อง
ครับเอาพ่อฝากได้ครับบัดนี้
เอาไว้คลิปพญายไก่ก็ใกล้สิได้เข้าร้อยแล้วเด้อ
ครับผม
ขอบคุณทุกการติดตาม
ครับ
ขอบคุณจากใจคอกควายพ่อไก่ใบบุญชาแนล
ครับผม
ช่องของหมูข่อยเป็นช่องเป็นเจ้าของธุรกิจครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
อย่าว่าพ่อใหญ่ไก่เด้อว่าเสียนพ่อใหญ่ไก่มาถ่ายทำให้ข่อยแหน่
ครับ
จังสี่ก็โทรมาหลายอีหลีพี่น้อง
ครับผม
หมู่ข่อยบ่ได้ไปถ่ายทำนอกสถานที่
ครับ
มันเป็นธุรกิจไอ้ครอบครัวเฮา
ครับ
เออคันข่อยไปถ่ายจังสี่หาควายเพิ่น แนวบ่เป็นควายเจ้าของ
ครับผม
เกิดควายขาถกเด้
<laughs>
หางเล่าหางดอกมาโอ้ยเป็นน้ำช่องพ่อใหญ่ไก่ตัวไปถ่ายเจ้าเบิ่งมาจากช่องใด
ครับผม ครับ ครับ
ช่องพ่อใหญ่ไก่เพราะว่าเสียเบิดบาดนี่
อ่า ครับ
อันไหนสิ่งที่ดีที่อัน สะสมมาก็เลยได้ อันเบิดแอดเลียด
ครับผม
บาดนี้ก็เลยว่าบ่ต้องถ่ายให้ไปคอกเกินก็ถ่ายให้แต่เจ้าของคันมีก็มาถ่ายโลกจังซี่ล่ะพี่น้อง
ครับผมก็อาจสิโดนๆได้มาเที่ยนึงเนาะ
แม่น
ช่วงนี้ก็คือว่าแหล้วพี่น้องครับควายเพิ่นเริ่มหายากพี่น้องครับ
หายากคักแล้ว
ตัวดีๆเฮาที่สิคัดมาให้พี่น้องนี่ก็รู้สึกว่าเริ่มหายากไปมื้อสองมื้อสามมื้อจังได้ก็มีพี่น้องครับ
แม่น
นี่ล่ะครับผม
เอา
เอาก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ
ครับ
กดติดตามนำพี่น้องครับ
ครับ
ใบบุญชาแนลของกล้วยพอไก่เนาะครับ
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ